ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเลขยกกำลังนะคะ โดยที่เราจะดูเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ อ่ะ ก็มาดูครูให้ a นะคะ เป็นจำนวนจริงใดๆ จำนวนจริงนะคะ แล้วก็ตัวชี้กำลังนะคะ ก็คือให้เป็นตัว n นะคะ ก็คือเป็นจำนวนเต็มบวก เต็มบวกนะคะ ก็เลขยกกำลังนะคะ ก็คือ a ยกกำลัง n นะคะ คืออะไรก็คือ a คูณกันเนี่ยไป n ตัวนะคะ คูณกันไปตรงนี้ n ตัวนะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สอง ยกกำลังสาม ก็คืออะไรคะ สอง คูณกัน สาม ตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ก็จะมี ถ้า n เป็นศูนย์นะคะ n เป็นศูนย์ ก็คือ a ยกกำลังศูนย์เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัว a นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ก็คือเราจะไม่ดูศูนย์ยกกำลังศูนย์นะคะ ก็เป็นตัวเลขอื่นๆ แต่ถ้ายกกำลังศูนย์เนี่ย จะได้หนึ่งเสมอนะคะ นี้ก็มีถ้าเกิดว่า n เป็นจำนวนเต็ม แต่ว่าเรามาดูลบ n นะคะ ก็คือ a ยกกำลังลบ n คืออะไรนะคะ a ยกกำลังลบ n ก็คือจะเป็นหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะ เหมือนเดิมพอเป็นเศษส่วนนะคะ ตัวศูนย์ก็ไม่เป็นศูนย์นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีอะไรคะ สอง ยกกำลังลบสาม คืออะไรนะคะ สอง ยกกำลังลบสาม ก็คือหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสามนะคะ พอเป็นหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสาม สอง ยกกำลังสาม ก็ตามนิยามก็จะเป็นสองคูณสองคูณสองนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็เราจะเรียกตัว a นะคะ ตัว a ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ว่าฐานของเลขยกกำลังนะคะ ส่วนตัว n ก็คือเป็น เอ่อ เรียกว่าตัวชี้กำลังนะคะ เลขชี้กำลัง นี้ก็จะมี ทฤษฎีบทนะคะ ที่เกี่ยวกับเลขยกกำลังนะคะ นะคะ ครูให้ a กับ b มานะคะ ก็คือให้ตัวฐานมาเป็นสองตัวนะคะ เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ทั้งคู่นะคะ ซึ่งไม่เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ m กับ n นะคะ เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็มเฉยๆก็ได้นะคะ นะคะ มีอะไรบ้างก็คือ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามี a กำลัง m นะคะ คูณกับ a กำลัง n นะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่ อันนี้อย่างแรกต้องเป็นอะไรคะ ตัวฐานเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นเลขชี้กำลังอาจจะต่างกัน จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือฐานเดิมนะคะ แล้วก็เอาตัวชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันนะคะ ถัดมานะคะอ๋ออันนี้ครูให้ตัวอย่างเลยละกันนะคะ จะได้เห็นภาพตัวอย่างอย่างเช่นครูมีสองยกกำลังสี่นะคะ คูณอยู่กับสองยกกำลังห้าก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ อย่างแรกเราต้องดูว่ามันต้องเป็นฐานเดียวกันก่อนนะ ต้องเป็นเลขสองเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังเอาสี่บวกห้านะคะ ก็คือสองยกกำลังเก้านั่นเองนะคะ อ่ะถัดมาถ้าเกิดครูมี a กำลัง m นะคะ แล้วก็ยกกำลัง n อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะคะ อ่ะตัวอย่าง อย่างเช่นครูมีสามยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ยกกำลังสี่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับสามยกกำลังสองคูณสี่นะคะ ก็เป็นสามยกกำลังแปดนะคะ อ่ะถัดมาอันที่สามนะคะ สมมุติครูมีคนละฐานนะคะ ก็คือครูมี a คูณกับ b นะคะ แล้วยกกำลัง n นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ ก็แยกกันยกกำลังนะคะ ก็คือเป็น a กำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ครูมีเจ็ดคูณกับห้านะคะ ทั้งหมดยกกำลังสิบนี่ก็คือจะมีค่าเท่ากับเจ็ดกำลังสิบคูณอยู่กับห้ากำลังสิบนะคะ อันนี้สังเกตว่าเป็นคนละฐานกันเรายกกำลัง n นะคะ ก็แยกไปนะคะ อันถัดมาถ้าเป็นหารบ้างนะคะ ก็คือครูมี a ส่วน b นะคะ ยกกำลัง n นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n นะคะ อ่ะตัวอย่างมาดูเป็นตัวเลขเนาะ ก็เป็นเอาเหมือนเดิมเจ็ดส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสิบนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดกำลังสิบส่วนห้ายกกำลังสิบ อีกอันนึงนะคะ ตัวหารถ้าเกิดครูมี a ยกกำลัง m นะคะ ส่วนด้วย a ยกกำลัง n นะคะ สังเกตอันนี้เป็นฐานเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นตัวยกกำลังคนละตัวเนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เวลานี้เมื่อกี้นี้เราจำได้เนาะว่าเวลาขอมาเขียนตรงนี้นะคะ a กำลังลบ n เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอะไรคะหนึ่งส่วน a กำลัง n ดังนั้นตัวนี้นะคะจาก a กำลัง n เนี่ยจริงๆมันก็คืออะไรคะ a กำลังลบ n นั่นเองนะคะหนึ่งส่วน a กำลัง n คือ a กำลังลบ n นั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น a กำลัง m ลบกับ n นั่นเองนะคะครูขอลบตรงนี้จะได้ให้ตัวอย่างนะคะตัวอย่าง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะครูมีสองยกกำลังห้าส่วนด้วยสองยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับอะไรคะเป็นสองยกกำลังห้าลบสองนะคะ ซึ่งก็คือสองยกกำลังสามนั่นเองนะคะ นี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือให้เราครูให้ ให้เขียนนะคะ เลขยกกำลัง ต่อไปนี้นะคะ ให้มีเลข ชี้กำลัง เป็นจำนวนเต็มบวก เต็มบวกนะคะ และให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ สมมติครูมี แปด ยกกำลังหกนะคะ คูณกับ สี่ ยกกำลังห้า อ่ะ แปด ยกกำลังหก คูณ สี่ ยกกำลังห้านะคะ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายอ่ะ เราก็มาดู แปด นะคะ ของเราก็คืออะไร สอง ยกกำลังสามนะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังหกอีกที คูณ สี่ นะคะ สี่ ของเราคือ สอง ยกกำลังสอง แล้วก็ค่อยยกกำลังห้านะคะ ก็คือตัว แปด อันนี้นะคะ ก็คือกลายมาเป็น สอง ยกกำลังสามนะคะ ส่วน สี่ ของเรานะคะ ก็มาเป็น สอง ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ แล้วก็จัดรูปต่อ เรามีอะไรคะ สอง ยกกำลังสามนะคะ แล้วก็ยกกำลังหกอีกทีหนึ่ง ดังนั้นก็จะกลายเป็นอะไรคะ สอง ยกกำลังสามคูณกับหก แล้วก็อันนี้คูณนะคะ แล้วก็เป็น สอง ยกกำลังสองคูณกับห้านะคะ สอง ยกกำลังสามคูณหกก็เป็น สอง ยกกำลังสิบแปดนะคะ คูณอยู่กับ สอง ยกกำลังห้าก็เป็น สอง ยกกำลังสิบ คราวนี้เรามีฐานเดียวกันนะคะ คือเป็นเลขสองทั้งคู่นะคะ ยกกำลังสิบแปดกับยกกำลังสิบก็เท่ากับอะไรคะ เอาตัวเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังยี่สิบแปดนะคะ งั้นอันนี้ก็จะได้เท่ากับอันนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้อถัดไป อ่ะ ครูมี หก ส่วนห้านะคะ ยกกำลังสาม คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังห้านะคะ อ่ะ คราวนี้ หก ยกกำลัง หก ส่วนห้า ยกกำลังสามนะคะ ก็ได้เป็น หก กำลังสาม ส่วนด้วย ห้า กำลังสามนะคะ แล้วก็ หก ของเรา อ๋อ ก็ทำ อ่า สิบ ต่อละกันนะคะ สิบ ของเราก็คืออะไรคะ สอง คูณห้า ยกกำลังห้านะคะ คราวนี้ หก ยกกำลังสาม จริงก็คืออยู่ในรูป สอง คูณสาม ยกกำลังสามนะคะ ข้างล่างก็เป็น ห้า ยกกำลังสาม แล้วก็อันนี้ก็คูณกับ สอง คูณห้า ทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ สองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสามก็แยกก็เป็นอะไรคะสองกำลังสามคูณกับสามกำลังสามนะคะแล้วก็คูณเอ่อตัวคูณครูเปลี่ยนมาใช้เป็นจุดนะคะสองคูณห้าทั้งหมดยกกำลังห้าก็เป็นสองกำลังห้าคูณกับห้ากำลังห้านะคะ ทั้งหมดส่วนห้ากำลังสาม อ่ะเราก็จับ พวกที่รวมกันได้เนาะอันนี้ฐานสองฐานสองนะคะดังนั้นยกกำลังสามกับยกกำลังห้าก็จะกลายเป็นอะไรคะสองยกกำลังสามบวกห้านะคะ สามตัวนี้ไม่ทำอะไรไม่ได้นะคะไม่มีตัวมาร่วมก็เป็นนะคะสามยกกำลังสามเหมือนเดิมอันนี้คูณกันอยู่คราวนี้เรามีอะไรคะห้านะคะห้ายกกำลังห้ากับส่วนด้วยห้ายกกำลังสามอันนี้ฐานห้าเหมือนกันนะคะงั้นเราก็จะได้เป็นห้ายกกำลังห้าลบสามนะคะทำออกมาก็จะเป็นสองกำลังแปดคูณกับสามกำลังสามแล้วก็คูณกับห้ากำลังสองนะคะก็จะได้คำตอบนี้ อ่ะตัวอย่างถัดมานะคะครูมีหกยกกำลังสามนะคะคูณสามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังสี่คูณกับสามยกกำลังลบสองนะคะ อ่ะเราก็มาดูทีละตัวหกของเราก็คืออะไรคะสองคูณสามนะคะทั้งหมดยกกำลังสามแล้วก็คูณกับสามยกกำลังสองนะคะส่วนด้วยสองยกกำลังสี่คูณกับสามยกกำลังลบสองนะคะ ตัวนี้นะคะก็ แยกมาก่อนสองคูณสามทั้งหมดยกกำลังสามนะคะก็ได้เป็นสองยกกำลังสามคูณกับสามยกกำลังสามนะคะแล้วก็คูณสามยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้วยสองยกกำลังสี่คูณกับสามยกกำลังลบสอง อ่ะนี่ก็มาดูฐานสองก่อนเนาะตัวนี้นะคะฐานสองนั้นก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามลบสี่นะคะสามลบสี่ แล้วก็ถัดมาก็มาดู ฐานสามนะคะก็มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะนั้นก็จะเป็นสามนะคะก็ยกกำลังสามนะคะแล้วก็ตัวนี้เนาะสองนะคะก็เอามาบวก บวกสองแล้วก็ตัวถัดมาตัวนี้มันอยู่ข้างล่างนะคะดังนั้นพอย้ายขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นลบของลบสองนะคะ ก็คิดค่าออกมานี้ก็เป็นสองยกกำลังลบหนึ่งนะคะคูณอยู่กับอันนี้สามบวกสองเป็นห้านะคะ ห้าแล้วก็ลบลบสองก็เป็นบวกสองเนาะดังนั้นก็เป็นเจ็ดนะคะก็เป็นสามกำลังเจ็ดนี้เราพอสองของเรานะคะเขียนอยู่ในยกกำลังลบหนึ่งเนาะเราก็ย้ายลงไปนะคะเพราะว่าจะไม่ให้มันติดลบก็เป็นสามกำลังเจ็ดส่วนสองนะคะสองกำลังหนึ่งก็คือสองนั่นเอง นี่ครูให้เป็น x y z บ้างนะคะ ตัวอย่าง ให้ x y z นะคะเป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ นะคะ ให้จงทำให้พจน์ต่อไปนี้ นะคะ อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังทุกตัวนะคะ มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก อ่ะ มาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเอาเป็น x ส่วน y นะคะ ยกทั้งหมดยกกำลังสามคูณด้วย y คูณยกกำลังสองคูณกับ x ส่วนด้วย z นะคะ อ่ะ นี่ก็ x ส่วน y ทั้งหมดยกกำลังสามก็เป็น x กำลังสามส่วน y กำลังสามนะคะ คูณกับอะไร y กำลังสองคูณ x ส่วนด้วย z นะคะ อ่ะ อันแรกดูที่ฐานเดียวกันนะคะ x ก็เป็นยกกำลังสามกับยกกำลังหนึ่งก็เป็นสามบวกหนึ่งนะคะ ส่วนถัดมา y ของเรานะคะ มีตัวข้างล่างด้วยเนาะ ก็เป็นคูณ y ก็ y ยกกำลังสองนะคะ ตัวข้างล่างย้ายขึ้นมาก็เป็นกำลังสามนะคะ ส่วน z มีตัวเดียวอยู่ข้างล่างนะคะ ดังนั้นก็ให้ z อยู่ข้างล่างไป ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น x กำลังสี่นะคะ คูณกับ y กำลังลบหนึ่งส่วนด้วย z คราวนี้ y ของเราเป็นยกกำลังลบหนึ่งเนาะ ก็ย้ายลงไปข้างล่างนะคะ ก็เป็น yz นะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ อ่า ข้อถัดมานะคะ ข้อสอง สมมติครูมี x กำลังลบสามนะคะ y กำลังลบสอง แล้วก็ z นะคะ ยกกำลังศูนย์ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังลบสองนะคะ อ่า นิดนึงตรงนี้มี z ยกกำลังศูนย์เนาะ เราให้ z ไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว ดังนั้นพอยกกำลังศูนย์ก็เลยได้เป็นหนึ่งนะคะ ก็เขียนอันนี้ไปก่อน z กำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังลบสองนะคะ นี้พอยกกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ครูก็กระจายเข้าไปนะคะ ก็เป็นลบสามคูณกับลบสองนะคะ แล้วก็ y ก็เป็นลบยกกำลังลบสองคูณกับลบสองนะคะ ส่วนหนึ่งของเรายกกำลังอะไรก็ก็ได้หนึ่งอยู่แล้วอะไรก็ไม่เขียนแล้วเนาะ อ่ะ x ยกกำลังลบสามคูณลบสองก็ได้อะไรคะ กำลังหกนะคะ y ก็เป็นกำลังลบสองคูณลบสองก็เป็นสี่นะคะ นั่นก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะลองมาดูข้ออีกข้อหนึ่งนะคะ ครูให้เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังลบสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังลบหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังลบสองนะคะ ลบ x กำลังลบหนึ่งอ่ะ อันนี้จะเห็นว่าหน้าตามันเป็นติดลบหมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถย้ายขึ้นทันได้ทันที เพราะว่าพจน์ข้างบนมันก็บวกลบบวกลบกันอยู่อย่างนี้เนาะ ข้างล่างก็มีลบอยู่นะคะ ไม่เหมือนข้อที่ผ่านๆมามันจะอยู่ในแค่คูณหารนะคะ ดังนั้นอันนี้เราก็มาดูนะคะ เลขชี้กำลังตัวที่มันน้อยที่สุดคือลบสอง อันนี้ก็ลบสองนะคะ ครูจะทำให้เป็นบวก ครูก็เอา x กำลังสองคูณทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ อันนี้เอา x กำลังสองคูณทั้งบนข้างล่างก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังลบสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังลบหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกหนึ่ง ส่วนด้วยตัวข้างล่างก็ลองมา สอง เอ็กซ์ กำลังลบสอง ลบ x กำลังลบหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อสังเกตอันนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราอยู่ๆจะไปเปลี่ยนเครื่องหมายมันไม่ได้นะคะ ค่ามันมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะไปทำอะไรเนี่ย จะเห็นว่าครูเอา x ส่วนสอง x ส่วนสอง หารด้วย x ส่วนสอง คูณเข้าไปเนี่ย จริงๆตัวนี้มันคืออะไรคะ มันคือหนึ่ง ดังนั้นอะไรคูณด้วยหนึ่งค่ามันเท่าเดิมนะคะ นั้นเวลาคูณก็เหมือนรูปที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าคูณทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ อ่ะ งั้นอันนี้ก็กระจายเข้าเนาะ เวลาคูณก็กระจายเข้าไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวกลบนะคะ นั้นตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น x กำลังสองคูณกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังลบสองนะคะ ลบ สี่ อ่า ครูเอา x เขียน x กำลังสองก่อน เป็น x กำลังสองคูณกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังลบหนึ่งนะคะ บวก x กำลังสองคูณกับหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็เป็นไง กระจายเข้าไปเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองคูณ สอง เอ็กซ์ กำลังลบสองนะคะ ลบ x กำลังสองคูณ x กำลังลบหนึ่ง อ่า อันแรกนะคะ ตัวนี้มาดูอันนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่ เนาะ แล้วก็ x กำลังสองคูณ x กำลังลบสองก็เป็น สองลบสองนะคะ ลบ อันนี้ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง เอ่อ ลบหนึ่งนะคะ จริงๆก็คือมันเป็น สองบวกลบหนึ่งอะค่ะ ก็เป็น สองลบหนึ่ง แล้วก็บวก x กำลังสองนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น สอง x กำลังสองบวกลบสองก็คือ สองลบสองนะคะ แล้วก็ลบ x กำลังสองบวกกับลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ตรงนี้ครูเขียนให้อีกนิดนึงนะคะ เผื่อใครตามไม่ทัน x กำลังสองคูณกับ x กำลังลบสองนะคะ จริงๆก็คือ x กำลังสองบวกกับลบสองนะคะ ครูก็เลยเขียนง่ายเป็น สองลบสองเนาะ อ่ะ คราวนี้ก็มาหาค่าก้อนนี้นะคะ กลับมาที่ก้อนนี้ ก็จะเป็นอะไรคะ สี่ x สอง สองลบสองก็เป็นศูนย์ x กำลังศูนย์ก็เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็น สี่ x กำลังอะไรคะ x กำลังสองลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็บวก x กำลังสองนะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็นสองคูณกับ x กำลังสองลบสองก็เป็นศูนย์นะคะ x กำลังศูนย์เป็นหนึ่งนั้นก็อันนี้สองก็ลบ x นะคะ ก็ได้อันนี้ อ่ะ คราวนี้อันนี้น่าจะตัดกันได้นะคะ ครูจัดรูปให้นิดนึงนะคะ จะได้เห็นเห็นง่ายขึ้น ตรงนี้มันเป็นบวก x กำลังสองเนาะ ครูก็เขียนเป็น x กำลังสองแล้วก็ลบ สี่ x นะคะ แล้วก็บวกสี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นสองลบ x นะคะ เพิ่มกระดาษนิดนึง อ่ะ งั้นตรงนี้ครูย้ายมาเขียนตรงนี้นะคะ ก็เป็นเท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นะคะ ก็คือเป็น x ลบสองคูณกับอะไรคะ x ลบสอง เนาะ แล้วก็ส่วนด้วยสองลบ x นะคะ อันนี้ต้องได้ว่าเมื่อ x ของเรานะคะ ไม่เท่ากับสอง อ่ะ นั้นก็จัดรูปนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดใครคิดเร็วๆได้ก็ ก็คิดได้เลยนะคะ อันนี้ครูเขียนละเอียดนิดนึงเฉยๆ อ่ะ ตรงนี้นะคะ สองลบ x ครูดึงลบหนึ่งออกนะคะ ดึงลบหนึ่งออก สองลบ x นะคะ ดึงลบหนึ่งออก ก็จะกลายเป็นอะไร เป็นลบสองบวก x นะคะ หรือว่าก็คือลบหนึ่งของอะไรคะ x ลบสองนั่นเองนะคะ นั้นเป็นลบหนึ่งของ x ลบสองนะคะ อ่ะ นั้นอันนี้ก็ตัดไปนะคะ อย่าลืมเขียนอันนี้ด้วยเมื่อ x ไม่เท่ากับสองนะคะ นั้นก็จะเหลือ x ลบสองส่วนลบหนึ่งนะคะ ครูเอาคูณเข้าไปนะคะ ลบหนึ่งคูณทั้งบนข้างล่างก็ได้ ก็จะกลายเป็นอะไร สองลบ x นะคะ เมื่อ x ไม่เท่ากับสองนะคะ นั้นก็จะได้ตามนี้นะคะ อ่ะ นั้นก็ลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ มีแบบฝึกหัดยี่สิบเจ็ดนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะ ให้ทำเป็นรูปอย่างง่ายนะคะ แล้วก็เลขยกกำลังทุกจำนวนเนี่ย มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ เราก็ดูมีฐานสองเนาะ แล้วก็มีฐานสามนะคะ นั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ สองยกกำลังลบสองนะคะ ตัวข้างล่างอันนี้เป็นสองกำลังหนึ่งเนาะ ย้ายขึ้นมาก็เป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับสามยกกำลังลบห้านะคะ อันนั้นก็เป็นลบกับลบห้า นั้นก็จะเป็นสองยกกำลังลบสามนะคะ คูณกับสามยกกำลังลบห้าลบลบห้านะคะ ก็เป็นสามกำลังศูนย์นะคะ นั่นก็สามกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะคะ ส่วนสองยกกำลังลบสามเราก็ย้ายลงไปเป็นสองกำลังสาม ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ x กำลังเก้านะคะ คราวนี้มี สอง x ทั้งหมดยกกำลังสี่ก็เป็นอะไรคะ สองกำลังสี่คูณกับ x กำลังสี่นะคะ ส่วน x กำลังสาม นั้นก็จะเป็น x กำลังเก้าบวกสี่ลบสามนะคะ แล้วก็คูณกับสองกำลังสี่ก็จะเป็น x ยกกำลังเก้า เอาสี่ลบสามเหลือหนึ่งนะคะ บวกเก้าเป็น x กำลังสิบคูณกับสองกำลังสี่ อ๋อ ตรงนี้ครูขอเพิ่มตรงโจทย์นิดนึงนะคะ ก็คือเราให้ตัวแปรของเราไม่เป็นศูนย์หมดเลยนะคะ x y z a b นะคะ เป็นจำนวนจริง ที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ จะได้ทำได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเศษส่วน อ่ะ ถัดมาอันนี้นะคะ สอง เอ บี ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งคูณกับ z b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบสองนะคะ ทั้งนั้นก็เป็นอะไร สองกำลังลบหนึ่งคูณ a กำลังลบหนึ่งคูณ b กำลังลบหนึ่งนะคะ คูณ z กำลังลบสองคูณกับ b กำลังสองแล้ว b ยกกำลังสองเรายกกำลังลบสองอีกทีก็เป็นลบสี่นะคะ ก็จับพวกฐานที่เท่ากันก็สองกำลังลบหนึ่ง a กำลังลบหนึ่ง b กำลังลบหนึ่งกับ b กำลังลบสี่ก็เป็น b กำลังลบห้านะคะ แล้วก็ z กำลังลบสองนะคะ พอจะไม่ให้มันติดลบก็ย้ายลงไปข้างล่างนะคะ ก็เป็นสอง สองกำลังลบหนึ่งย้ายไปข้างล่างก็สองกำลังหนึ่งนะคะ ก็คือสองแล้วก็ a นะคะ แล้วก็ b กำลังห้าแล้วก็ z กำลังสองอ่ะ ถัดมาข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็เป็น x กำลังสองคูณ y กำลังสามนะคะ แล้วก็เป็น x y x คูณ y กำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสามนะคะ ก็เป็น x กำลังลบสาม y กำลังสี่เรายกกำลังลบสามก็เป็นลบสิบสองนะคะ ส่วนด้วย x กำลังสองคูณกับ y นะคะ นั้นก็จะได้เป็นเอาพวกฐานเท่ากันมารวมกันเนาะ เป็น x กำลังสองนะคะ ลบสามแล้วก็ลบสองนะคะ คูณกับ y y ก็จะมีกำลังสามนะคะ ลบสิบสองแล้วก็ลบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ x กำลังลบยกกำลังสองลบสามลบสองนะคะ ก็เป็นกำลังลบสามแล้วก็ y ของเรานะคะ สามลบสิบสองลบหนึ่งนะคะ ก็เหลือลบสิบดังนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสาม y กำลังสิบถัดมาข้อห้านะคะ ข้อห้า ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามอ๋ออันนี้ครูมีเป็นตรรกยะปนมาด้วยนะคะ สองข้อนะคะ พอเป็นตรรกยะก็สามารถใช้กฎแบบเดียวกับจำนวนเต็มบวกนะคะ นั้นตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามนะคะ ยี่สิบเจ็ด ของเราคืออะไร สาม ยกกำลังสามนะคะอันนี้เป็นสามยกกำลังสามก่อนคูณ x กำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามนะคะ แล้วก็ y กำลังหกอ๋อโทษที ตรงนี้ มันทั้งหมดนะคะ ยกกำลังสองส่วนสาม x กำลังสามอ่านั้นก็กระจายนะคะ ก็เป็นอะไร สามยกกำลังสามคูณกับสองส่วนสามมันก็เป็นสามกำลังสองนะคะ แล้วก็คูณกับ x กำลังสามยกกำลังสามเรายกกำลังสองส่วนสามอีกทีก็เป็นสามคูณสองส่วนสามซึ่งก็เป็นสองนะคะ แล้วก็ y ของเราก็ยกกำลังหกแล้วก็ยกกำลังสองส่วนสามอีกทีก็เป็นสี่นะคะ ก็ได้ตามนี้มาอ่าถัดมาข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไร x ยกกำลังลบสี่คูณหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็เป็นลบสองครูกระจายอันนี้ก่อนโทษที อันนี้ครูกระจายเป็น x กำลังลบสี่แล้วก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ ส่วนด้วย สี่ วาย สี่ของครูขอเปลี่ยนก่อน สี่ก็คือสองยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ y กำลังหกทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะคะ กระจายหนึ่งส่วนสองก็เป็น x กำลังลบสี่คูณหนึ่งส่วนสองนะคะ ลบสี่คูณหนึ่งส่วนสองก็เป็นลบสอง สองกำลังสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองอีกทีก็เป็นสองกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ y ยกกำลังหก หนึ่งส่วนสองอีกทีก็เป็น y ยกกำลังสามนะคะ x ยกกำลังลบสองก็เอาลงมาข้างล่าง ก็เป็น x กำลังสอง y กำลังสามนะคะอ่าข้อเจ็ดนะคะ ก็แยกเป็น x กำลังสองส่วนสามนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนด้วย x กำลังลบสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามนะคะอ่าอันแรกก็ยกกำลังสองส่วนสามแล้วยกกำลังสามก็เหลือ x กำลังสองนะคะ ข้างล่าง x ยกกำลังลบสามส่วนสองแล้วยกกำลังสามนะคะ ก็กลายเป็น x ยกกำลังลบเก้าส่วนสองนะคะคราวนี้ก็เป็นฐาน x ทั้งคู่นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นยกกำลังสองลบลบเก้าส่วนสองนะคะ ก็จะเป็นลบลบเก้าก็เป็นลบลบลบเก้าส่วนสองก็เป็นบวกเก้าส่วนสองนะคะดังนั้นก็ทำส่วนให้เท่ากันก็เป็นสี่บวกเก้าเนาะก็เป็นสิบสามส่วนสองนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ